สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องล้านรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำน้ำหอมที่ใช้ประจำวันนะครับ Scene of the Day สดดีนั่นเองนะครับ ก็คือ Mith own ii กลิ่นเป็นยังไง ลองดูกัน วันนี้ได้ใช้เจ้าตัวน้ำหอม Mith own ii นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เจอสถานการณ์ที่ต้องไปอยู่ในห้องแบบแคบที่ทำงานแบบประมาณสัก 3 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับ คือแคบมากนะครับ เป็นที่ที่ทำงานชั่วคราว แล้วก็จะมีพนักงานรวมผมอยู่ 3 คนแบบนั่งแบบศอกติดกันเลยนะครับ ก็เลยต้องหาน้ำหอมเนี่ยที่มันจะต้องออกแนว fresh สดชื่น แล้วก็กลิ่นต้องแบบ safe สุดๆเลยนะครับ ก็เลยไปเลือกหยิบเจ้าตัวนี้มานะครับ เพิ่งได้มาแล้วก็ได้ใช้เนี่ยครั้งที่ 2 แล้วนะครับ กลิ่นเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกัน ฉีดข้างนี้นะครับ เพื่อดูช่วง base ของแขนอีกข้างหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ฉีดเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ากลิ่นมันจะเป็นแนวแบบสดชื่นแล้วก็บางๆลงหน่อยนะครับ กลิ่นเปิดเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้คำว่าหอมว้าวหอมว้าวดีเลยนะครับ เป็นแนวกลิ่นที่ เข้าใจไม่ยากนะครับ ก็คือแนวกลิ่นชากลิ่นของเบอร์กามอตแล้วก็กลิ่นของแบบโทนไม้ sandalwood cedarwood ทำนองนั้นนะครับ ซึ่งปกติผมก็จะพยายามที่จะแบบสื่อสารของเรื่องโน้ตกลิ่นแนวกลิ่นเนี่ยให้ทุกคนเข้าใจง่ายนะครับ โดยอาจจะยกตัวอย่างในเรื่องของน้ำหอมตัวอื่นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไปลองหยิบมาเยอะแยะมากมายประมาณสัก 50 ตัวเลยนะครับ คือเนื่องจากเจ้าตัวนี้ราคานะครับก็อยู่ประมาณ 1,400 กว่าบาทนะครับสำหรับ 50 ml ซึ่งมันก็น่าจะเทียบกับน้ำหอมดีไซเนอร์ด้วยกันเนาะก็เลยที่จะไปค้นทั้งตู้เลยนะครับว่าแนวกลิ่นชา แนวกลิ่นไม้ sandalwood อะไรพวกนี้แนวเบอร์กามอตเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างปรากฏว่าน้ำหอมแนวดีไซเนอร์มันรู้สึกมันไม่ค่อยชัดเจนนะครับเลยจำเป็นจะต้องไปหยิบน้ำหอม niche มาเปรียบเทียบบางตัวนะครับ ดังนั้นย้ำว่าเนื้อกลิ่นนะครับเป็นโทนเดียวกัน แต่ว่าความเหมือนหรือว่าความรู้สึกการนำมาเปรียบเทียบอย่าให้มองข้ามเรื่องนี้ไปนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะเปรียบเทียบน้ำหอม niche นั่นเองนะครับ ความเหมือนของในช่วงเปิดนะครับ ที่ผมแนะนำไปตอนต้นนะครับ กลิ่นไม้มันเหมือนเจ้าตัวนี้เลยก็คือ Jo Malone English Oak and Hazelnut นะครับ มันจะเป็นกลิ่นแบบไม้อ่อนๆนะครับ แล้วก็จะมีโน้ตแบบดูสุภาพ ดูรู้สึกว่ามันอ่อนละมุนมันแบบโอ้โหโอเคเลย แล้วก็กลิ่นที่เป็นชาเนี่ยตัวนี้คือหยิบน้ำหอมดีไซเนอร์มายากมากเลยครับ เลยต้องขออนุญาตหยิบเจ้าตัว Creed Silver Mountain เอ้ย Silver Water Mountain มาเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งมันจะมีกลิ่นของโน้ต2อย่างนะครับ คือโน้ตชา แล้วก็โน้ตกลิ่นของเบอร์กามอต มันจะนวลนวลละมุนละไมเนี่ยคือประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้เหมือนนะครับ ซึ่ง พอมัน blend ออกมาแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบเฮ้ยมันหอมแบบตาวาวอะนะครับ คือกลิ่นมันจะไม่ได้แบบ fresh เปรี้ยวแบบซาบซ่าอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่ากลิ่นมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมันมั่นใจมากเลยนะครับ อย่างวันนี้ก็ฉีดไปทำงานเนี่ยประมาณโอ้โหเยอะเหมือนกันประมาณสัก10สเปรย์จากบ้าน แล้วก็ฉีดเพิ่มในรถอีก5สเปรย์นะครับ เพราะว่าในช่วงของตัวเปิดเนี่ยกลิ่นมันจะประมาณสัก15นาทีนะครับ แล้วกลิ่นก็จะเบาบางลงมาก แต่ว่ากลิ่นเปิดที่ผมชอบเนี่ยมันโอ้โหมันชอบมากๆก็เลยฉีดซ้ำนะครับ เพื่อที่จะแบบเฮ้ยเราเดินเข้าออฟฟิศแล้วแบบมั่นใจมากๆเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าไปนั่งแล้วก็ประมาณสัก10นาทีมันก็มีน้องทักมาแล้วว่าเฮ้ยพี่วันนี้หอมจังกลิ่นมันเดินโชยๆมาอะไรเงี้ยก็อันนั้นไม่แปลกใจเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่เรารู้สึกแบบมันต้องสร้างความที่ประทับใจทำให้คนทักเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาในเรื่องของช่วง dry down แล้วนะครับ กลิ่นหอมแบบช่วงเปิดเนี่ยมันก็แบบลดระดับลงมาแบบ fade มาเร็วมากเลยนะครับ ก็จะเป็นกลิ่นของ base ที่เป็นกลิ่นไม้แบบฝาดๆหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นแนว sandalwood ที่ผมเนี่ยคุ้นเคยมากนะครับ คือเกริ่นว่าเมื่อประมาณสัก 5-6 เดือนที่แล้วมันก็จะมีแบบกลิ่นของเจ้าตัวนี้เป็นต้นแบบนะครับ ก็ไปลองดม แล้วก็พี่ผู้ปรุงน้ำหอมเขาก็ให้ตั้งชื่อนะครับ ให้รู้สึกว่าสื่อของกลิ่นเนี้ยเรารู้สึกชื่อของอะไร ตอนนั้นผมแบบคิดง่ายคิดเร็วมากเลยนะครับ ว่าเป็นกลิ่น Sandalwood and Bergamot เพราะว่าตอนนั้นที่ผมนึกถึงกลิ่นของแนว Santal เนี่ยผมนึกถึงตัวนี้เลยครับ ตัวดังตัวแพงด้วยก็คือ Le Labo Santal 33 นะครับ แต่บอกก่อนแล้วก็ย้ำว่าเนื้อกลิ่นคุณภาพกลิ่นมันไม่ได้ถึงเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นไม้ดูสับสากสักๆนะครับ แล้วก็ดูแบบมีความอะไรบางอย่างเนี่ยคล้ายๆเจ้านี้เลย แล้วก็ยังมีความคล้ายกับเจ้าตัวหนึ่งแบบฝั่งน้ำหอมดีไซเนอร์เดียวกันนะครับ ก็คือ Dunhill Century นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยคือมันเป็นโน้ตที่ผมว่าคนไม่ค่อยพูดถึงนะฮะ แต่ว่ามันกลิ่นดีพอสมควรเลยล่ะ มันเป็นกลิ่นที่อาจจะออกแบบสุภาพเป็นทางการมากๆนะครับ แล้วก็ มันมีความรู้สึกสังเคราะห์นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าพอมันผ่านไปช่วง dry down ตัวนี้ก็หอมเหมือนกันนะครับ กลิ่นอาจจะดูมีอายุสักหน่อยประมาณสัก 30 บวกๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ในออฟฟิศเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่า work มากๆเลยนะครับ กลับมาที่ mid อีกตัวหนึ่งนะครับว่ากลิ่นในช่วง base นะครับก็เหมือนเอา2ตัวนี้มารวมๆกัน แต่ว่ากลิ่นมันจะจืดๆลงกว่าหน่อย แล้วก็ความติดทนนานก็อาจจะไม่ได้เท่าเจ้า2ตัวนี้นะครับ พูดในเรื่องของความ fresh สดชื่นซาบซ่า มันไม่ได้แบบมีแบบปรี๊ดว้าวหรือแหลมหรือเปรี้ยวหรือว่าซ่าอะไร มันจะเป็นแบบกลิ่นละมุนละไมแล้วก็ติดเย็นๆหน่อยนะครับ เหมือนสไตล์ตัว River Flow ใช่ไหมครับ ที่รู้สึกประมาณนั้นอารมณ์นั้นเลยนะครับ มีความรู้สึกน้ำๆดูฉ่ำๆดูเหมือนไปกระโดดลงในน้ำตกเลยทำนองนั้นนะครับ ก็ให้ความ fresh ไปประมาณสัก4ได้นะครับ ส่วนในเรื่องที่2ในเรื่องของความหวานเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้หวานอะไรนะครับ ประมาณสัก2ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความกระจายตัว เจ้าตัวนี้นะครับก็เรียกว่าใช้แล้วรู้สึกมันกระจายกลิ่นออกมาเรื่อยๆได้ดีนะครับประมาณสัก2ชั่วโมงคือมันเป็นกลิ่นที่คล้ายๆกับแนว Jo Malone เลยนะครับก็คือ safe scent สุภาพเรียบง่ายนะครับก็ไม่ทำร้ายใครนะฮะกลิ่นก็จะแบบนวลๆละเมียดละไมทำนองนั้นนะครับลืมบอกไปว่าเจ้าตัวนี้กลิ่นฉีดที่ได้ดมครั้งแรกนะครับคือไม่มีแอลกอฮอล์เลยซึ่งมันอะไรที่งงมากนะครับคิดไปคิดมาเอ๊ะมันเกี่ยวกับคำว่า Eau de Parfum หรือเปล่านะครับที่อาจจะมีส่วนผสมเพื่อกระจายโน้ตต่างๆในแบบแอลกอฮอล์เนี่ยน้อยลงนะครับก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับก็ใส่ตั้งแต่9โมงเช้าจนถึงประมาณสักบ่าย2กลิ่นเริ่มเงียบลงนะครับแต่ว่าก็ได้ฉีดตรงเสื้อผ้านะครับกลิ่นก็มีให้ได้ความรู้สึกอยู่นะครับก็เลยเนื่องจากชอบมันก็เลยอัดไปอีกประมาณสัก10สเปรย์นะครับในช่วงประมาณบ่าย2ทีเนี้ยฉีดเสื้ออย่างเดียวเลยนะครับก็ลากยาวมาจนถึงประมาณช่วงทุ่มเนี่ยก็ยังได้กลิ่นอยู่นะครับ มาในเรื่องโอกาสการใช้งานนะครับก็เหมาะมากๆสำหรับใส่ไปแบบทำงานเป็น office scent นะครับไปนั่งใกล้ติดกับใครหลายๆคนนะครับผมว่าไม่มีใครที่จะแบบยี้กลิ่นนี้ได้เลยนะครับรวมไปถึงน้องนักศึกษานะครับนักเรียนที่อายุประมาณสักเกือบๆ20 ต้นถึง25เนี่ยผมว่ามันมีความเหมาะมากเลยนะครับหรือถ้าเกิดใส่ไปในช่วงการออกกำลังกายก็ fresh มากเลยคือให้ความรู้สึกคุณเป็นเหมือนผมไหมว่าเวลาเราใส่น้ำหอมยิ่งช่วงไปออกกำลังกายเนี่ยมันฟินมากกว่าใส่ไปแบบประจำไปทำงานอีกนะครับคือเพราะว่าในช่วงที่เราเหนื่อยเนี่ยเราต้องการออกซิเจนใช่ไหมครับแล้วน้ำหอมถ้าเราเลือกดีๆเนี่ยกลิ่นที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้หายใจโล่งแล้วมันมีความรู้สึกว่า recharge พลังงานเนี่ยมันทำให้แบบวิ่งได้เยอะขึ้นนะครับเหนื่อยน้อยลงแล้วมันฟินจริงๆนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ผมว่ามันมีโน้ตกลิ่นที่ผมชอบประมาณนั้นเลยนะครับคือฉีดประมาณเนี้ยนะฮะ ดีจริงๆนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าใส่ไปช่วงเย็นๆนะครับใส่ไปออกเดทเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดูเซ็กซี่เท่าไหร่เนาะแล้วก็ฉีดไปช่วงแบบกลางคืนไป ออก dance party อะไรกันนะครับตัวนี้มันอาจจะไม่ได้แนวเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเกิดใส่แล้วรู้สึกว่ามันพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่แล้วมันรู้สึกมัน relax นะครับถ้าเกิดใส่ช่วงที่แบบอยากออกไปเที่ยวนะครับมันให้ความรู้สึกเหมือนเรายกงานเนี่ยออกไปจากอกจากหัวเลยแล้วก็ฉีดกลิ่นนี้ปุ๊บอยากขับรถออกไปเที่ยวทะเลอยากออกไปห้างไป outdoor ไปตลาดไปน้ำตกอะไรนะครับให้ feel แบบนั้นเลยนะครับมัน relax ดีนะฮะก็ลองไปดูกันนะครับ โอเคปิดท้ายนะครับสรุปแนวกลิ่นน้ำหอมอีกทีนึงนะครับว่าเปิดมาเป็นกลิ่นของแนวชาแนวเบอร์กามอตแล้วก็แนวไม้อ่อนๆไม้หอมๆนะครับหลังจากนั้นก็ fade ตัวลงมานะครับประมาณสักชั่วโมงผ่านไปเป็นกลิ่นแนวไม้แบบ santal นะครับซึ่งให้ภาพรวมที่ให้ความรู้สึกสะอาดสุภาพดูเรียบร้อยนะครับในสไตล์แบบ Jo Malone เลยนะครับอย่างที่ย้ำไปนะครับว่าตัวเปรียบเทียบในวันนี้อาจจะหยิบน้ำหอม niche มาเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นภาพเท่านั้นเองนะครับกลิ่นความเหมือนความคล้ายอะไรเนี่ยไม่ได้มีความคล้ายขนาดนั้นนะครับคือผมเป็นอย่างหนึ่งเวลาไปถามแนวกลิ่นใครเนี่ยผมมักจะถามว่าเฮ้ยตัวที่ผมสนใจเนี่ยมันคล้ายกับตัวไหนที่ พี่ๆนึกถึงไหมนะครับ ก็จะตอบมาผมก็จะแบบ get กับอันนั้นได้ง่ายนะครับ ว่าเป็นแนวชาของค่ายบ้านไหนอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าความชอบของแต่ละคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันได้นะครับ ลองไปดมดูนะครับ ถ้าดมแล้วเหมือนกันแตกต่างกัน ลองแล้ว feedback เป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาให้ฟังกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดความเห็นส่วนตัวนะครับ ให้คะแนนความชอบเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ ให้คะแนนแบบ 4 ไปนะครับ ในความหอมช่วงประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงแรกนะครับ หลังจากนั้น fade down ลงมานะครับ กลิ่นก็ชอบประมาณนึงนะครับ ส่วนในเรื่องของความกระจายตัวทำได้ดีนะครับ ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงแรกนะครับ หลังจากนั้นถ้าชอบในความฟินแบบเนี้ยอาจจะต้องพกน้ำหอมติดตัวไปนะครับ เพื่อให้เกิดความฟินทั้งวันนะครับ ฉีดไปเลยแนวเนี้ยนะครับ 10-20 สเปรย์เลยนะครับ โอเคว่าสำหรับการรับชมการใช้น้ำหอมประจำวันนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ พูดแล้วไม่เหมือนแนวกลิ่นไหมคะ ยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันหน้าเดี๋ยวก็มาฉีดแล้วก็ไล่ฟังกันต่อ วันนี้ขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ